เธอช่างน่าทึ่งจริงๆนะครับ หลังจากรวมพวกแฟนๆให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ เธอก็ลดผลกระทบลงให้เหลือน้อยที่สุด ตอนนี้ อาร์ตสตาร์ เอนเตอร์เทนเมนต์ ออกแถลงแล้วว่า ยู่ฉันชานลาออกแล้ว น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ดูแล้วคุณเจิงคงเลือกผลประโยชน์ของตัวเองเหนือลูกชายของเขานะ ไปรวบรวมหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าแฟนคลับของถังหนิงบริสุทธิ์มาเสีย ได้ครับแล้วเรื่องหนัง ฉันมีแผนแล้ว ไม่เอาน่า คุณรู้อยู่แล้ว นี่ว่ามันถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนแล้ว คุณจัดการหลายเรื่องเหลือเกิน ฉันจะนั่งอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยได้ยังไงล่ะคะ ยิ่งกว่านั้น ฉันมีแผนใหม่ให้กับตัวเองแล้วด้วย อะไรเหรอ นั่นคือการเป็นผู้ช่วยของคุณค่ะ ฉันอยากจะทำอะไรเพื่อแบ่งเบาภาระให้คุณมาโดยตลอด และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ถึงมันจะส่งผลต่ออาชีพนางแบบของคุณน่ะหรอ คุณรู้นี่ว่าการถ่ายหนังมันหมายความว่าคุณต้องถอนตัวจากแฟชั่นวีค วางใจเถอะค่ะ ฉันยังสามารถเดินในแฟชั่นโชว์ของวิกตอเรียซีเคร็ตในปีหน้าได้อยู่ เรื่องของเรื่องคือฉันชอบบทนี้ ฉันรู้สึกผูกพันกับตัวละครค่ะ แต่ฉันกลัวเรื่องหลินเฉิง ซึ่งเป็นนักแสดงนำชาย บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยชอบฉันนัก คุณคิดมากไปแล้ว เป็นตัวของตัวเองเถอะ ขอโทษที่ครั้งนี้ผมค่อนข้างเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะ อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ คุณรู้ไว้นะว่าฉันไม่ได้เคยคิดจะขโมยบทนี้จากยู่ฉันฉาน แต่ฉันรู้ว่าหนังเรื่องนี้มีความหมายกับคุณมาก ดังนั้นฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมาทำลายมัน มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องอยู่เคียงข้างคุณ การกระทำที่หุนหันของยู่ฉันฉานส่งผลกระทบต่อทั้งไห่หลูและภาพยนตร์เรื่องเด็กฝึกงานผู้โง่เขลา แต่เมื่อพิจารณาจากการที่เธอปกป้องแฟนๆของเธอ ผมขอแนะนำให้เราให้โอกาสเธออีกครั้งครับ ฉันฉานจะกลับไปถ่ายทำภาพยนตร์ต่อ ฉันจะทำงานให้หนักเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากไหหลูกลับมาค่ะ แล้วคุณแจ้งกับทางไหหลูแล้วเหรอครับ ทำไมทางไหหลูยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรออกมาเลยล่ะ กลับมาแบบนี้หลังจากมีเรื่องอื้อฉาวแบบนั้นมันไม่น่าอายเหรอครับ เพราะไม่มีใครเล่นบทตัวเอง นี้ได้ดีกว่าฉันแล้วค่ะ นี่คุณกำลังพูดว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่สามารถเล่นบทนี้ได้หรือครับ ใช่แล้วมีฉันคนเดียวเท่านั้นค่ะ ไอหลูกับอาร์สตาร์ตกลงกันเป็นการส่วนตัวแล้วหรอ ฉันชานเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอไม่ได้รับข้อความมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนำหญิงแล้วนะ ว่าไงนะ เธอจะว่าเราไม่ได้หรอกนะ เธอคือคนที่ถอนตัวไปก่อนเอง เธอไม่คิดถึงทีมงานเลย เราเสี่ยงไม่ได้หรอก การเป็นนักแสดง เรื่องความเป็นมืออาชีพสำคัญ สิ่งที่เธอทำมันน่าเกลียดมากจริงๆ ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันคงไม่กล้าโผล่หน้ามาแล้วล่ะ เอาเถอะ เธอไปได้แล้ว ฉันต้องทำงานต่อ ใครคะ ขอโทษทีนะ บอกไม่ได้หรอก เรารู้อยู่แล้วว่าโม่ถิงต้องไม่ปล่อยเราไป แต่แบบนี้มันเกินไปเรารับไม่ได้ คุณรู้จากที่คุณพูดมาผมเข้าใจว่าคุณอยากสมานฉันท์กัน แล้วทำไมถึงเปลี่ยนตัวฉันชานล่ะ ใช่ครับ แต่ผมหมายถึง เรื่องที่แฟนๆของอยู่ฉันชานไปยุ่งกับรถของทางหนิง ผมไม่เคยพูดเลยว่าจะให้อยู่ฉันชานกลับมาถ่ายทำต่อ ไฮหลูไม่ใช่สถานที่ซึ่งใครนึกจะมาก็มาใครจะไปก็ไป ยิ่งกว่านั้นทางเราเองเกิดความเสียหายจากการประท้วงถอนตัว ส่งข่าวเรื่องการเปลี่ยนตัวนักแสดงออกไปเลย ว่างี้นะ เธองั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ เธอเลือกที่จะแคนเซิลงานเดินแบบเพื่อข้ามไปถ่ายหนัง ถ้าเธอข้ามสายแบบนี้แล้ว เป้าหมายเรื่องการเป็นซูเปอร์โมเดลล่ะ อีกนิดเดียวเองนะ แต่เขาต้องการฉัน การเป็นซูเปอร์โมเดลนั้นรอได้ บางทีอาจจะเป็นปีหน้า แต่การถ่ายหนังรอไม่ได้หรอก แต่วงการหนังมักไม่ให้ค่าคนที่ข้ามสายงานมาทำการแสดง ถ้าเธอล้มเหลว เธอพร้อมจะรับคำวิจารณ์เมื่อหนังออกฉายได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีแผนแล้วล่ะ แต่พี่ต้องแยกกับหลูเคอร์สักพักนะ ฉันจำเป็นต้องให้พี่ไปกับฉัน เพราะว่าฉันไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวได้ ไปเก็บของเถอะ เราจะเดินทางตอนห้าโมง ก็ได้ ฉันรู้ว่าเธอตอบตกลงไปแล้ว ในเมื่อเธอตัดสินใจแล้ว ฉันก็จะไปที่นั่นเพื่อเธอ พี่ลงทำงานกับเราตั้งแต่สมัยที่เราอยู่กับเทียนยี่เอนเตอร์เทนเมนต์เราผ่านอะไรมาด้วยกันมามากแต่ตอนนี้เราเริ่มใหม่อีกครั้ง เธอก็ยังอยู่ข้างเราโดยไม่บ่นอะไรเลยเราติดหนี้เธอมากเหลือเกิน เรารู้ว่าเป็นมือใหม่ในสายการแสดง แต่ครั้งนี้เราต้องทำให้สำเร็จ เจคิงต้องการบทหนังเด็กฝึกงานผู้โง่เขลาแต่ตอนนี้เราถูกไล่ออกจากกองแล้ว ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ก็คือสิ่งนี้โม่ถิงคุณเป็นคนเลือกทางนี้เองดังนั้นอย่ามาโทษฉันก็แล้วกัน ถ้าได้สิ่งที่คุณต้องการมาแล้วเราจะเจอกันตอนไหนดี เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ฉันจะขัดเกลาบทให้ดีกว่าเดิมจากนั้นก็จะหานักธุรกิจรวยๆมาลงทุนเพื่อทำเป็นซีรีส์ฉันจะหาพระเอกที่ดีที่สุดเอง คุณนี่มันเลวจริงๆ เธอก็ไม่ต่างกันหรอก เขาฟื้นหรือยัง ครับให้ผมพาเขามาที่นี่ไหม พามาสิ อะไรกันมานอนหน้าประตูของฉันด้วยแผลเต็มตัว นายไม่ได้มาขอความช่วยเหลือจากฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ควรหัดนายเลย ความผิดฉันเองแหละ แต่นายมาทำงานให้ฉันก็ได้นะ ฉันกำลังจะเซตสตูดิโอขึ้นมา ผมคิดว่าคงไม่มีทางเลือกสินะ แต่ฉันสงสัยว่าทำไมนายถึงมาหาฉันแทนที่จะเป็นโม่ถิง ทั้งที่สุดท้ายแล้วฉันก็เล่นนายไว้หนักน่าดู ดูเหมือนเขาจะเข้าหาโม่ถิงก่อนแต่กลับโดนลงโทษ ไปพักเถอะเดี๋ยวฉันต้องการตัวนายแล้วฉันจะเรียกเอง เราดีใจที่ได้ทำแบบนี้อย่างน้อยเราก็ได้กลับมาเล่นงานไอ้ชั่วนี่ กองถ่าย คุณทางผมจะจองโรงแรมที่ดีที่สุดไว้ให้คุณแล้วครับ เออให้ผม ผู้ช่วยผู้กำกับหนังเรื่องเด็กฝึกงานผู้โง่เขลา ขอบคุณค่ะแต่ฉันอยากจะออดิชั่นก่อน โอเคครับผมจะพาคุณไปแนะนำตัวกับทีมงาน ไม่ใช่ว่าเธอควรจะปรากฏตัวในฐานะดารารับเชิญมากกว่าสิ ทักษะการแสดงของนางแบบมันจะดีแค่ไหนกัน เอาจริงเหรอประธานโม่ให้แฟนตัวเองมาแสดง เด็กฝึกงานผู้โง่เขลาเป็นโปรเจกต์สำคัญของไหหลูแต่เขากลับยกบทให้กับทางหนิงเพื่อเอาใจเธอแค่นั้น เฮ้อทำไมเธอไม่แค่เดินแบบไปเฉยๆนะนี่มันตลกสิ้นดีหลินเฉิงนี่คือ ผมไม่แสดงหนังกับนักแสดงที่ไม่เอาไหนหรอกนะ ทำไมคุณไม่ดูฉันออดิชั่นก่อนล่ะ เออคุณ คุณจะมีอะไรมาแสดงยู่ฉานฉานคือที่สุดแล้ว อย่าใส่ใจคำพูดเขาเลยนะครับ เขาก็เป็นแบบนี้เสมอแหละ น่าเสียดายนะ ฉันนึกว่าเขาจะเป็นคนที่โอเคกว่านี้ซะอีก หนิง เธอมาแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วว่าเธอมีชะตาให้เล่นเรื่องนี้ ฉันขอทำการออดิชั่นก่อนได้ไหมคะ ทุกคนในกองจะได้ตัดสินใจได้ว่าฉันควรอยู่ต่อหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้หรอกนะ ฉันอยากให้ทุกคนที่ทำหนังเรื่องนี้ด้วยกันมั่นใจค่ะ ดังนั้นฉันจำเป็นต้องทำอะไรที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนในกองถ่ายก่อน โอเค ไปที่ห้องซ้อมกันเถอะทุกคนอยู่ที่นั่นแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่คือหมายเลขของฉากทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ฉากที่ยู่ฉานฉานต้องถ่ายทำ เธอเลือกมาสักหมายเลขหนึ่งสิ เพื่อเป็นการยุติธรรม ฉันอยากให้หนึ่งในพวกคุณมาเลือกให้มากกว่าค่ะ งั้นผมจัดการเอง ฉากที่ สี่สิบเจ็ด เล่นฉากนั้นเลย โชคร้ายจังเลยนะ มันยากมากๆตัวละครนำ เพิ่งรู้ว่าตัวเองตั้งท้อง มันไม่ใช่แค่ฉากดราม่าทั่วๆไป การแสดงของยู่ฉานฉานสุดยอดจริงๆ ทางหนิงคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีหรอกค่ะ เอาละผมเอาสคริปต์มาให้แล้ว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันจำบทได้ขึ้นใจแล้ว โอเค ทุกคนเคลียร์ฉาก เราจะเริ่มถ่ายทำฉากที่เธอกลับมาจากโรงพยาบาลกัน นางแบบก็ควรอยู่บนรันเวย์สิ เธอมาทำให้ทุกคนที่นี่เสียเวลา นี่เธอคิดว่าพวกเราทำงานกันเล่นๆหรือไง เธอจะแสดงออกมาเป็นยังไงนะ